โดนัทกุ้งโฮมเมดเนื้อหนุบเหนียวนุ่ม ไม่มีส่วนผสมของมันหมู ฮาลาลทานได้ 100%รับประกันสูตรนี้ทานแล้วไม่มีเลี่ยนแน่นอน ส่วนผสมและวัตถุดิบเครื่องปรุงมีอะไรไปดูกันครับ เนื้อไก่ส่วนสะโพกบดละเอียด 200 กรัม หรือพี่ๆจะใช้ส่วนไหน แล้วแต่สะดวกได้เลย ต่อมากุ้งขาวสับหยาบ 200 กรัม และไข่ไก่เบอร์ 2 1 ใบ เทคนิคการสับกุ้งให้ได้ texture เนื้อกุ้งที่ยังเป็นชิ้นเป็นชิ้น และเนื้อกุ้งยังคงความเด้งและความนุ่มให้ทำแบบนี้นะครับ ก่อนสับทุกครั้งให้ทุบหรือตบกุ้งก่อน แค่นี้ก็จะทำให้กุ้งของเรายังคงความเด้งและความนุ่ม ไม่แข็งกระด้างอีกด้วย จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน ปรุงรสด้วยเกลือ 1 ช้อนชา น้ำตาลทรายขาว 3 ช้อนชา ผงชูรส 1 ช้อนชา ใครไม่ทานก็ไม่ต้องใส่นะครับ ผงปรุงรสไก่ 1 ช้อนชา ต่อด้วยผงกระเทียม 3 ช้อนชา ผงรากผักชี 3 ช้อนชา